ดู
อ้าว ให้พวกคนไหนให้พวก
อะไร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 
ข้าวหน้าเนื้อครับ ข้าวสปาเนื้อครับผม หมู เนื้อ เครื่องในไก่โอ้โหครบครับผม ห้าสิบบาทครับผม
ฮะ
ทอดดับได้แล้วห้าสิบบาทครับ หนึ่งเดียวในโลก โอเคครับผม
ลองลองลองจิ้มครับลองจิ้ม
เดี๋ยวครับใจเย็นๆครับต้องลงไอจีก่อนจ้ะ น้ำจิ้มราดครับผม ไก่ก่อนครับไก่ก่อน มาสุดยอด ร้อยกรัมครับผม
ลองเนื้อครับลองเนื้อ
ไก่นุ่มครับไก่นุ่มร้านนี้
ลองเนื้อ
ข้าว ข้าวบ่าแข็ง กำลังดี
ลองเนื้อลองเนื้อ
นี่ครับน้ำซุปต้องลองเลย หอมครับหอม อืมครับกินหอมขึ้นจมูกแล้วครับน้ำซุป เด็ดน้ำซุปก็เด็ด มาลองเนื้อครับ เนี่ยร้านนี้มันบอกว่า เนื้อลำที่นี่ signature ของร้าน เน้นๆอืม อืม ยังเปื่อย สุดยอด ไม่ต้องไม่ต้องออกแทงเกียวนะครับละลาย
ร้าน ร้านร้านอย่างอะครับ
ร้านร้านเจดับเบิลทีครับผม ดูบ้านมาสั่งเติม มาลองได้ครับ ชื่อร้าน เจ ดับเบิล ที จำไว้รับรองว่าเด็ดร้านนี้
มากับใคร ต้องมากับ
มาเข้าไป
ติ่งร้อยโล
อืม อ๋อลืมแนะนำตัวครับ
อ่า
รับรองครับผมติ่ง ติ่งน้อยร้อยแปดโล การันตี ความลำเพราะเราว่าเด็ดแต่ครับผม
อืม
เจ ดับเบิล ทีครับผม มาเราลองเติม หาง่ายๆครับไป อยู่ตรงกลางขึ้นร้อยบำรุงผล ก่อนคือบำรุงผลแว่ดีก่อนครับรับรองว่าจบตรงนี้ ราคาก็แบบบะแปง ซื้อเยอะบ่ห่วงของ
กี่บาทกี่บาทครับ
ถ้าเอารวมๆผมนี่แบบรวมทุกอย่างในร้านนะ จานเนี่ยครับห้าสิบบาทดูครับ
อืม
เยอะ
อืม
แล้วก็ มีหลายอย่างครับผมก๋วยเตี๋ยว
อ่าเมนู
มีทั้งหมูทั้งเนื้อ
เมนูเมนูมีปูน
อ่าเมนูมีครับ
เมนูมีปูน
ดูแล้วครับตามเมนู
เมนูมีปูนนะครับ
จริงๆจะมี มีกาแฟนะครับกาแฟสดแต่พอดีวันนี้แม่แกมันอยู่ แม่แกก็ได้ฮัก
อืม
ก๋วยเตี๋ยวพ่อแกก็รอนะครับ
อืม
อันนี้นะพ่อแกแม่แกหน้าตาดี เนี่ยกินก็ลำ
อืม
โอ้ที่ใจเนื้อครับผมขอรอมด้วย
อืม
มัน มันเด็ดใจครับผม ต้องมาลองครับผม เจเดี๋ยวบันที
โอเค
มาครับผม เมนูที่สอง น้ำแข็งเต็ก บายเจเดี๋ยวบันที น้ำแข็งเต็กครับผมน้ำแข็งเต็ก กับมือของน้ำแข็งเต็ก คนไทยเขาอีกน้ำแข็งใส
อืม
ใส่หัวไป มาครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ เจอน้ำแข็งเต็ก อืม ขนลุกครับขนลุก
คุณลูกเนี่ยครับฮ้อนเนี่ยครับ
ยอด โอ้ย ทำกราฟครับผม อืม เย็นชื่นใจครับผม
ข้างในมีอย่างห้อง
เพราะน้ำแข็งตีนี่จะมามีอย่างครับผมจะเป็นน้ำแข็งใส ปั้นมาได้น้ำแข็งใสน้ำแข็งโม่
อืม
เรา ราดอะไรเหรอ ราดกับเฮลบูบอยครับผม มันนมข้น เพราะน้ำแข็งติ๊ก
อืม ไทยลำ
สุดยอดของความรำครับผม สิบบาทครับผม มาอะไรแล้ว ดูสิบบาท ดูความใหญ่อ่ะโทรศัพท์ สิบบาทครับผม มาครับมันมาดูได้เลย ที่นี่ที่เดียวเจเดี๋ยวบันทีครับผม นำเสนอเลยร้านนี้ สุดยอด ขอบคุณครับผม